ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ พบกับปรางอีกแล้วนะคะ วันนี้ปรางพามาดูคอนโดย่านอ่อนนุชนะคะ ที่ใกล้ บี ที เอส อ่อนนุชเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ และผ่อนถูกกว่าเช่าอีกแล้ว ผ่อนเริ่มเพียงแค่ หมื่นสองพัน ต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเงินเดือน สองหมื่น ก็กู้ได้แล้วนะคะ โครงการนี้ชื่อว่าคอนโด The Tree On nut Station นะคะ ที่โครงการนี้คือมีส่วนกลางคือเลิศมากนะคะ มีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ ซาวน่า แล้วก็ห้องหนังสือส่วนกลางด้วยนะคะ เดี๋ยวปังพามาดูข้างในห้องกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ก็ห้องนี้นะคะ ขนาดใหญ่มากทุกคน คือขนาดต้อง ยี่สิบหก ตารางเมตรนะคะ แล้วก็แบ่งสัดส่วนได้ดีมากนะคะ ซึ่งโซนนี้ที่ปังอยู่นะคะ จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะคะ และเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดนี้เลยคือแถมให้อีกแล้วนะคะ คือพร้อมอยู่มากๆ ลากกระเป๋าก็คือเข้ามาอยู่ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซฟานะคะ ขนาดใหญ่นั่งได้ประมาณ สาม คนเลยทีเดียวนะคะ คือค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ แล้วด้านหน้าก็จะมีเป็นโต๊ะชั้นวางหน้าโซฟานะคะ พร้อมกับทีวีที่เราแถมให้ด้วยนะ โอ้โห ขนาดใหญ่มากทุกคน น่าจะประมาณแบบเกือบ ห้าสิบ นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้กว้างมาก แล้วก็เป็นสมาร์ททีวีด้วยนะคะ คือชั้นวางทีวีอะไรเงี้ย คือพร้อมมากนะคะ พร้อมอยู่จริงๆนะคะ แล้วก็ประตูของโครงการ The Tree นะคะ คือค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากนะคะ เพราะว่าใช้เป็นระบบดิจิตอลนะคะ สามารถตั้งรหัสผ่านเข้ามาได้เลยนะคะ นี่คือแบบโหห้องนี้คือสวยมาก ที่ผนงผนังคือแบบตกแต่งได้น่ารักอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีการตกแต่งด้วยการใช้กรอบรูปสามกรอบรูป แล้วก็มีไฟดาวไลท์ คือถ้าเพื่อนๆเห็นไฟในห้องนี้คือจัดเต็มมากๆนะคะ เพราะว่าไฟเนี้ยสามารถที่จะตั้งค่าแบบยังไงอะหันขององศาไฟได้นะคะ สามารถที่จะหันทิศทางไปทางไหนก็ได้ เพื่อที่จะทำให้ห้องมันดูแบบน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือสวยมากนะคะ เดี๋ยวไปดูโซนถัดไปกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ พอถัดจากโซนห้องนั่งเล่นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนของการทำอาหารของห้องครัวนะคะ นี่คือเรียกได้ว่าแบบจัดเต็มมากเพื่อนๆที่แบบชอบทำอาหารนะคะ คือต้องชอบที่นี่แน่เลย เพราะว่ามีทั้งเตาไฟฟ้านะคะ ที่เราแถมให้เลยนะคะ ของโครงการนะคะ คือเรียกได้ว่าดีมากนะคะ สองหัวเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นเตาแบบดูดควันอะไรอย่างเงี้ย ไมโครเวฟนะคะ ของใหม่มากเลยนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ คือเทียบจากตัวปางเนี่ย ตู้เย็นสูงกว่าตัวปางอีกนะ นี่ค่ะเป็นของฮิตาชินะคะ ขนาดใหญ่ประมาณแบบสิบคิวเลยนะ คือค่อนข้างแบบ โห ใหญ่มาก ใหม่มากเลยนะคะ แล้วก็มาที่โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของรับประทานอาหารนะคะ มีโต๊ะให้ด้วย คือโต๊ะเนี่ยคือน่ารักมาก คือปังมาอยู่ปังยังชอบโต๊ะนี้เลยนะ เพราะมันเป็นไม้ที่แบบขอบมนนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนมูจิมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้พร้อมอยู่มากๆเลยนะ สองที่นั่งนะคะ ห้องนี้นะคะสามารถอยู่ด้วยกันประมาณแบบสองคนสามคนอะไรก็กำลังดีนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาเราทำอาหารเนี่ยคือเรียกได้ว่าใกล้ห้างซูเปอร์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าหน้าโครงการนะคะจะมีห้างชื่อว่า The Field นะคะ ห่างจากคอนโดเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเพื่อนๆสามารถที่จะไปช้อปปิ้งแบบพวกของในซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำอาหารเองได้เลยนะคะนี่แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นระเบียงนะคะ ซึ่งตรงระเบียงเนี่ยเราก็จะมีเป็นเครื่องซักผ้าให้เลยนะคะ เรียกว่าว่าแบบพร้อมอยู่มากนะเครื่องใช้ไฟฟ้าคือครบมากนะคะ ทีวีไมโครเวฟตู้เย็นเครื่องซักผ้าโอ้โหไม่รู้จะมีอะไรเพิ่มอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวโซนถัดไปบังพาไปดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย ค่ะโซนถัดไปนะคะจะเป็นโซนห้องนอนนะคะ ซึ่งจะมีประตูปิดกั้นระหว่างห้องนั่งเล่นและก็ห้องนอนเลยนะ เรียกได้ว่า private สุดๆ แบ่งกั้นโซนได้ดีมากนะคะ โครงการ The Tree at On Nut Station ซึ่งห้องนอนที่เห็นนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ในบริเวณห้องนอนด้วยนะ และนี่ค่ะเตียงขนาดใหญ่มากนะคะ คิดว่าน่าจะประมาณ หก ฟุตนะคะ ใหญ่กว่า ห้า ฟุตนะคะ แล้วก็เครื่องนอนเครื่องนุ่งห่มคือพร้อมอยู่อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะมาที่ปลายเตียงนะคะ เราก็จะมีเป็นแอร์ที่ติดตั้งให้อยู่ในห้องนอนนะคะ แล้วก็มีผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกได้ว่าวิวฝั่งเนี้ยสวยมากนะคะ เพราะว่าจะเป็นวิวต้นไม้เลย เรียกได้ว่าเหมือนแบบอยู่บ้านจริงๆเลยนะคะ นี่แล้วก็ที่ผนังของห้องนอนนะคะ ก็ตกแต่งสวยงามอีกแล้วนะคะ จะเป็นแบบเราบิวคิ้วไม้ให้นะคะ คือค่อนข้างน่ารักแบบเหมือนคุณหนูมากๆเลยนะคะ นี่ ห้องนอนคือดูโดยรวมคือค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ มาส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดอ่าเรียกได้ว่าสามฝาสามประตูเลยนะคะ ก็ใส่ของค่อนข้างได้เยอะเลย เพราะว่าจะเป็นของอ่า เอส บี Furniture นะคะ หรือ Index เนี่ยจำชื่อไม่ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็โซนต่อไปจะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำนะจะเข้ามาทางห้องนอนนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกมากเวลาแบบนอนนอนอยู่อยากปวดทิ้งช่องก็เข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ นี่ห้องน้ำตกแต่งสวย เพราะว่าใช้กระเบื้องแบบเป็นลายหินเลยนะคะ ค่อนข้างสวยมาก แล้วก็มีแบบพวกเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกได้ว่าใหม่มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น shower ตัวนี้ก็คือของใหม่เลยเนาะ เพราะว่าจะแบ่งระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ ที่สำคัญกระจกของห้องน้ำเนี่ยคือเรียกได้ว่าใหญ่มากเนี่ย โอ้โห ส่องกระจกไปก็คือสวยนะหมายถึงปังนะที่สวย ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูสรุปของห้องนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ก็เรามาดูสรุปของคอนโด The Tree On Nut Station กันดีกว่านะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะอยู่ใกล้กับ บี ที เอส เพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ บี ที เอส อ่อนนุชนะคะ เพื่อนๆที่เดินทาง บี ที เอส ไปทำงานเนี่ยต้องสนใจที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างสะดวกมากๆ แถมที่หน้าโครงการก็มีห้างเพียงแค่ สองร้อย เมตรนะคะ มีทั้งซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร แถมยังมีฟิตเนสเจ็ตให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่โครงการนี้นะคะ คือเรียกได้ว่าส่วนกลางคือพร้อมอยู่มากๆนะคะ ส่วนกลางเลิศมีทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ซาวน่า ห้อง สมุดโอ้โหเรียกได้ว่าครบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นโครงการใหม่นะคะที่เรียกได้ว่าค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะคะ ส่วนกลางคือดีนิติดีมากนะคะ และห้องนี้ขนาดใหญ่ ยี่สิบหก ตารางเมตรนะคะ เพื่อนๆที่เงินเดือน สองหมื่น ก็กู้ได้แล้วนะคะ ผ่อนเริ่มเพียงแค่ หมื่นสองพัน ต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาชมกันนะคะ คือห้องนี้นี่เรียกได้ว่าแบบคนแบบอยู่ย่านใจกลางเมืองเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบทักหาเพจ Fynecondo นะคะ หรือแอด ไลน์ แอด Fynecondo มาสอบถามประเมินวงเงินการกู้ได้ฟรีเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวปังจะพามาดูห้องเองเลยนะคะ แล้วก็พาไปยื่นสินเชื่อจนกระทั่งดูแลถึงกรมที่ดินเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจอย่าลืมมาหากันเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวปังลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ